India food, my wife's favorite.
<laughs> ลุงรู้ว่าเมียไม่ชอบทาน เอ่อ อาหารอินเดียค่ะ เยาะเย้ย เยาะเย้ย มีเยาะเย้ย อืม <chuckles> เพื่อนน่ะเอ๊ย ตัวเองชอบนะ แต่เขาไม่ชอบด้วยอะ อืม อันนี้ อันนี้ของแม่บ้านค่ะ มีสลัด มีไข่ดาว แล้วก็มีฮอตดอก กาแฟ อันนี้คือ คืออะไร ปาท่องโก๋ อืม ทานอร่อยนะคุณ คุณพ่อบ้าน โอ้โฮ
Try it.
เอ๊ย เอาอีกแล้ว เขาไม่ชอบ ให้เขากินเนาะ
No, it's not. Try that. Different.
คนไม่ชอบ กิน ยังไงก็ไม่ชอบ <giggles>
Your favorite too. Brilliant.
อืม ไม่ใช่ของโปรดของเมีย เธออย่ามาขี้ตู่นะ ไม่ เป็นคนที่ไม่ชอบอาหารอินเดียค่ะ เพราะกลิ่นมันฉุน กลิ่นมันแรงอะ โอ้ <chuckles> แซ่บ อืม ไฮโซ ใส่ ใส่น้ำตาลจ้ะ เพิ่มความหวานให้กับชีวิต หรือเพิ่มความอ้วนก็ไม่รู้นะ อืม คน ๆ ๆ ๆ วันนี้ขอไฮโซหนึ่งวันนะคะ ปกติจะโลโซ อืม ปาท่องโก๋ค่ะ อืม แค่ปาท่องโก๋ก็อร่อยแล้ว อืม อร่อย กินกาแฟเสร็จก็เมาค่ะ เมากาแฟ ไส้กรอกค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ อืม <chuckles> มันไม่ใช่แนวอะ ต้องมาตัด ๆ มันต้องแบบว่า ใช้มือจกนั่นแหละแนวของเรา อยากเอามือม้วน ๆ แบบเนี้ยใส่ปาก